Morning คิดที่นะ เอาปลาหมึก ไม่ใช่สิ เอาใหม่ เอาใหม่ Take cut ที่ 2 Take 2 cut 1 เเพราทะเลทรงเครื่อง เพิ่งตื่น ยิตายังไม่ได้แคร์เลยเนี่ย เรามาชิมกันดีกว่า อ้าว จะช้าๆหน่อยนะที่รัก เพราะว่ายังไม่ได้จูนระบบเลย <coughs> เขาเป็น AI เมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว ระบบยังไม่ได้จูนเลยตอนนี้ ช้าๆหน่อย ประมาณ Windows 98 อะไร อร่อย เติมพลังแล้ว เขาว่าจะทำ IF นะ เขาว่าจะทำ IF มันย่อมาจาก I need food นะ <laughs> I need food กินวันละสามมื้อเลย ของเรามึงเหรอ ใช่ไหม หากินด้วยนะ เดี๋ยวแจ็คสันจะเล่นเกมแล้ววันนี้ เราจะเอาเม็ดฟ้า นี่ โชว์ร่องนมอีห่า คิดถึงนะคะที่รัก ไปกินข้าวด้วยนะ ซักผ้ายัง ยังเลย จุ๊บรักพันนะครับ จุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่ง เหม่งหัวเถิก ไปแหละ กินข้าวก่อน